สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะฮะ Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Pokemon PVP กันนะก็คลิปนี้เนี่ยผมจะ มาเปิดกล่อง Pokemon เทพที่ผมสะสมมาตั้งแต่เล่นเกมนี้นะ ก็มีอยู่ประมาณ30กว่ากล่องนะเรามาลุ้นกันว่าผมจะได้ Pokemon S+ ตัวไหนบ้างนะซึ่งผมตามหากวางอยู่นะ Xerneas คือเนื่องจากว่า coin ผมมันเหลือแค่ 20,000 นะฮะมันสุ่ม ไม่ได้การันตีการันตีมันต้อง 40,000 ใช่ไหมก็เลยโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดจากกล่องแล้วกันเดี๋ยวหน้าตามันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในวันนี้เลย นะครับก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็ติดตามข่าวสารนะฮะต่างๆได้ผ่านแฟนเพจของ Pokemon PVP ใต้คลิปได้เลยนะครับก็มี ให้ดาวน์โหลดเล่นตั้งแต่ Android กับ iOS นะฮะเกมรองรับระบบภาษาไทยนะก็ถือว่าจัดเต็มแพทค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ Pokemon ค่อนข้างเยอะนะครับมีกิจกรรมให้เราทำมากมายนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นเติม60เท่าด้วยนะฮะก็ไปลุ้นกันได้นะครับ อ่ะก็หน้าตาของกล่องผมจะเป็นแบบนี้ นี่ครับมันจะเป็นกล่องสุ่มแรนะฮะเป็นกล่องสีแดงนะฮะ แต่ว่ากล่องตัวนี้ได้จากไหนครับหลักๆที่ผมเจอนะที่ผมนึกได้ก็คือพาสปอร์ตนะฮะ เนี่ยมันจะได้จากตรงพาสปอร์ตถ้าจะไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมได้จากพาสปอร์ตเมื่อตั้งแต่รอบที่แล้วเนี่ย ได้อยู่นะมีปะ อ่ะพาสปอร์ตไม่มีเว้ยเนี่ยเหมือนจะมีพวกกล่องพวกนี้ครับ ไล่มา แล้วก็ที่แน่ๆเลยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับว่ามันอยู่ในแพ็คตรงนี้ครับ ไม่ใช่แพ็คดิ นี่รางวัลใช้สะสมก็น่าจะสะสมใช้ coin เนาะ เนี่ยจะมีพวกกล่องอยู่นะครับเนี่ยกล่องแดงเนี่ย4กล่อง เนี่ยใช้ 170,000นะฮะนี่ ใช้ 210,000ได้7กล่องใช่ไหม แล้วก็ ไอ้พวก นี่ตรงนี้อีกนะครับใช้จ่ายเพชรรวม นะครับ 1,200,000นะฮะก็ได้กล่องหนึ่ง ใช้จ่ายรวม 1,600,000ก็ได้อีก3กล่อง นะครับแล้วก็จะมีสะสมนะฮะตรงนี้ สะสมตรงนี้ได้ตั้งแต่ตรงไหนเนาะขอดูหน่อย ไม่มีนะครับก็ได้แต่ตรงเมื่อกี้แหละนะครับแล้วก็ V2 ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้หลักๆผมก็สะสมมาได้ ทั้งหมด33กล่อง เราจะเปิดทีละกี่ตัวดีวะ เอา3กล่องกันแล้วกันเศษ3กล่องกัน ผมจะเปิดเศษ3กล่องก่อนลุ้นกันจะได้ตัวไหนคืออาจจะมีตัวใหม่ด้วย อย่าให้ดูก่อน Pokemon ผมมีอยู่แค่นี้เองนะครับไม่เยอะ เนี่ยก็พยายามจะสะสม Pokemon อยู่อาจจะได้ตัวที่อยู่ในสีเทาๆก็ได้ นะครับผมแต่ว่าผมอยากได้ Xerneas ผมขาด Xerneas ว่ะเพราะดูทีมผมดิ เนี่ยไม่มี Xerneas นะ จะปั้น Xerneas สักหน่อยนะฮะ ไม่มีตัวแชร์ damage นะครับ เรามาเปิด3กล่องก่อนแล้วกัน นี่อันนี้ก็เป็นรางวัลที่เราใช้คอยนะครับแล้วเราก็ได้กล่องมันมา ก็ถือว่าดีนะครับใช้แล้วไม่ได้สูญเปล่านะฮะเปิดกันเอา3กล่องก่อน ไอ้ลูเกียเฮ้ยเป็น new Pokemon ด้วยเหรอ เฮ้ยมาชาโดตัวใหม่ครับอันนี้มาชาโดตัวใหม่เลย เซคลอมไอ้ตัวนี้ซ้ำนะครับตัวใหม่มีแค่ มาชาโดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกทีละเท่าไหร่ดี อีกทีละ5กล่องแล้วกันลุ้นๆผมไม่ได้อยากจะเปิดเยอะ เปิดหมดเลยปะล่ะ <laughs> เปิดหมดเลยก็ได้นะอ่ะ30กล่องนะเอาไหมจัดเลยครับ ไซคลอมโอ้ซ้ำเฮ้ย ลูเกียก็ซ้ำเว้นแล้ว โอ้โหโอเคซ้ำ มาชาโดซ้ำโอ้โหอย่างเกลือเลยอ่ะ เอ้ยโหซ้ำอย่าบอกนะได้แค่ตัวป้อนเดิมๆอ่ะ ได้ซารูทครับ ซารูทก็ซ้ำนะผมมีแล้ว ไซคลอมอีกแล้วเฮ้ยมันไม่ได้ไซคลอมบ่อยจังวะ เอ้ยกิราติน่าซ้ำ เพิ่งจะกาชาไปเมื่อวันก่อนเอง มาชาโดอีกแล้วโอ้โห เยอะเกินเต็มไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยซ้ำอีกแล้วนะฮะโอ้ตายหาละ โอ้ซ้ำอีกแล้วไม่ได้ตัวเดิมๆชัวร์เลย โอ้โหซ้ำกระจายครับ เซคลอมอีกแล้ว ดาร์กไลโอ้โหแต่ก็ซ้ำอยู่ดี โอ้ซ้ำอีกแล้ว ซ้ำอีกแล้ว เฮ้ยไคโอก้าโอเค แต่ซ้ำนะ ผมจะทำ SS อยู่ โอ้โหแม่งโอ้โห เซคลอมกับโฮโอนี่ออกบ่อยมากครับ ซารูทมาอีกแล้วครับโอ้ซารูทเดียวโอ้โห เซคลอมอีกแล้วโอ้โห หัวจะปวดโอ้โห ซ้ำกระจายกีราติน่าครับ ไคโอก้า ผมลืมอ่านกล่องเลยว่ามันเป็นเวอร์ชั่นไหน อ่ะโห โอ้โหซารูท ตัวเดิมๆครับโฮ โอซารูท อ่ะโอ้โหเกลือสุดๆเดี๋ยวขอดูหน่อยดิว่ามันคือตัวไหนบ้างวะ ผมว่าผมน่าจะเข้าใจผิดไปเอง เนี่ย มันก็บอกว่าอัปเดตตามเวอร์ชันเกมนะมันก็ไม่ได้บอกว่าเป็นตัวไหนเนาะ มันก็คือรวมๆมาแหละนะโอ้ก็ได้มาซ้ำๆเลย มีแค่มาชาโดตัวเดียวเองอะที่ได้มาโอ้โหแบบ อย่างเซ็งนะ Xerneas ไม่ออกเลยอะเนี่ย Xerneas ผมขาดอีกไม่กี่เศษเองนะครับตรงนี้ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับผมมีอยู่ 21,000 ใช่ไหม เดี๋ยวผมดูแพ็คก่อนว่า เผื่อมันฟุกเว้ยได้ก่อนการันตี มีเศษอยู่11ใช่ไหม คืออยากได้ Xerneas มากเลยอะ มันไม่มีอะดิ ตัวนี้กล่องอะไรเอ่ย นี่กล่องตัวใหม่เนาะอันนี้ม้า2ตัว อันนี้จะเป็นเดียก้าครับ อันนี้จะเป็นลูน่ากับคิวเลม อันนี้กบนะฮะ อันนี้เนคอสมากับเรซิลัมครับ อันนี้จะเป็นเมตากรอสกับเมทัล อิซาดอน บานากับจูไคเมียเกนนา มาดามาโล เซอร์ไนท์ น่าจะเป็นกล่องนี้ละมั้ง กล่องนี้เป็นมิวออริจินนะฮะ เดนซี่ฮูป้า อ่ะนี่กล่องนี้แหละผมเปิดกล่องนี้แล้วกัน10กล่องนะฮะ ลองดูก่อนเผื่อได้ อ่ะเปิดเลยแล้วกัน จัดมา โอเค ผมเอาเปิดไปก่อนเลย อ่ะไป เอาไป5กล่องก่อน เผื่อเจอเลยนะครับ เผื่อแม่งโชคดีไง ได้เลย อ่ะกล่องที่4 คือผมอยากได้ Xerneas มาก คือเมื่อกี้มุ่งหวังมากเลยว่าไอ้33กล่องเมื่อกี้ แม่งจะได้ Xerneas สักตัวหนึ่ง สุดท้ายแม่งเปิดมา33กล่อง ได้มาชาโดมาแค่ตัวเดียวนะฮะ อย่างเกลือเลยครับ ผมบอกก่อนเลยว่า กล่องเมื่อกี้แม่งเกลือ อ่ะ5กล่องรวดเลย วิได้ Xerneas มา30เศษนะ บวกเมื่อกี้เป็น อีก11เป็น44โอ้โห ผมว่าผมต้องมาลุ้น กันในสต็อกสุดท้ายครับ ที่ผมจะลุ้นได้ก็คือตรงนี้ อีก5กล่องสุดท้ายครับ กดไป 2อันนี้คือคอยหมดเกลี้ยงแล้วนะครับ คือใช้หมดอะ <laughs> เอาให้จบไปเอาให้จบเป็นไป มา แล้วก็กล่องสุดท้ายครับผม อ่ะ ก็เท่าไหนเท่านั้นนะ เราก็ทำเต็มที่ละ เสียดายไม่ได้ 18 โอ้โห ได้อย่างน้อยครับ คือเศษตอนนี้แม่งรวมกันได้แค่นิดเดียวเองอะ เนี่ย Xerneas ไม่ถึงนะครับ ขาดอีก 21 เศษนะ โอ้โห ค่อนข้างเซ็งนะฮะตรงนี้ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีกล่องปลอบใจอีก 2 กล่องนะครับ เป็นกล่อง Pokemon ระดับตำนานก็คือ S+ สามารถเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเลือกออกไปใช้เลยนะฮะ ก็ถ้าดูจากหลักๆตรงนี้เนี่ยนะครับ เดนซี่มีแล้วนะครับ มิว Y มีแล้ว แต่มิว X ผมไม่เล่นนะ ผมจะดึง ไคโอก้านะครับ กับ ตัวกราดอนออกมานะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ว่าผมทำเมกาจบยังวะ เหมือนผมจะทำเมกาจบไปแล้วนะ เมกา Evolution ถ้าเป็นกราดอน ไคโอก้า อุ้ยไคโอก้าขาดแค่เศษตรงนี้เองน่ะ คือถ้าแปลงก็ได้นี่หว่า เห็นปะ เฮ้ย ถ้าแปลง Pokemon ก็ได้เหมือนกันนี่ไง 3 อัน 4 อัน ถ้าเกิดเราแปลงไคโอก้าใช่ไหม แปลงไปเลย นี่ไง เฮ้ย แปลงได้อยู่ นั้นเอา Pokemon ซ้ำนี่แหละมาแปลง จะได้ไม่ต้องเสียเยอะไง ถูกปะ ขออัพไป เอาให้เห็นกันเลยตรงนี้ เนี่ยได้มา30แล้วอุ้ยแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้นี่ คิดว่าไม่น่ายากครับตรงนี้ ในส่วนของกราดอนก็เหมือนกันทำเหมือนกันเนาะผมว่านะ นี่กราดอนอุ้ยโปเกมอนไฟสบาย ถ้าเป็นกราดอนนี่สบายนะครับ นี่กราดอนสบายเลยเดี๋ยวผม เอาแต้มคืนมาก่อน ถ้าดูจากทรงนี้นะครับกราดอนกับไคโอก้าเนี่ยผมไม่เรียกดีกว่า เราเปลี่ยนไปเรียกไว้ดีกว่า เพราะว่าไว้มันจะใช้เศษเรซิลัมเยอะมาก แล้วก็แต้มอื่นๆอีกเยอะนั้นเดี๋ยวไปเรียกไว้ออกมา เดี๋ยวเราจะเรียกตัวแรกเป็นไว้นะครับ แรกไว้มา นี่ แล้วก็ตัวถัดไปเนี่ย ผมเรียกเป็นเรคคอซ่าดีกว่า เดี๋ยวกราดอน2ตัวนี้จะผมทำเอง แต่พูดถึงไคโอก้าแม่งก็น่าเล่นว่ะ อ่ะงั้นขอสักตัวแล้วกันอ่ะ งั้นเอาไคโอ เอาไคโอก้ามาก่อนไคโอก้านี่เป็นตัว ระดับที่ tier เยอะอยู่ตัวนี้ เป็นไคโอก้าแล้วกันผมเอาไคโอก้ามา1ตัว นั้นทำแค่กราดอนอย่างเดียวพอ จะได้ประหยัดของนะฮะ อ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็ skin skin นี่ได้1ชิ้นใช่ปะ คือถ้าดูจากทรงนี่เอา skin ไคโอก้าไหม skin Xerneas คงไม่ได้เล่นนะฮะ เอา skin ไคโอก้าไปเลยอ่ะ มาขนาดนี้ละไอ้วิ่ได้ skin เว้ย จัดไปนะครับ อ่ะแล้วกล่องพวกนี้ล่ะนะครับ จัดไหมเอาให้หมดเลยอ่ะกล่อง9กล่องอ่ะเป็นกล่องเพชรนะครับจัดมา 300,000 โอเค อ่ะกล่องทองมาเปิดให้หมดเลย 1,000 ล้าน <laughs> อ่ะสบายเอาหมดแล้วนะ นี่คือ กล่องมูลค่าเพิ่มคือไม่เหลือแล้วนะครับก็สรุปแล้ววันนี้ได้มา ไม่ได้ Xerneas นะแต่เราได้ มาชาโดมาแล้วก็ไว้กับไคโอก้าเอสนะครับแล้วก็ได้ skin ของไคโอก้าเอสมานะครับนี่ไงโคตรเท่เลย นี่มาแล้วนี่ไง อ่ะก็ถือว่าใช้ได้ตัวนี้เก่งนะครับโคตรแจ่มเลย นะครับแล้วก็ มีตัว ไว้ด้วยอีกตัวหนึ่งนะฮะไว้ในฟิตเวชั่นต้องรอกิจกรรมนะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ท่านชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone ด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี